สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ชัยพลออกมาไลฟ์ออกตัวแบบนี้ ให้ทนายตอบคำถามเรื่องค่าทนายเองชัยพลไม่ตอบแต่ชัยพลตอบว่านกแสกหวังดีคุยกับนกแสกประจำประจำสมพรนี่หนิดหนมเลยอีฉันว่าแบบนี้พรุ่งนี้พวกคุณเปลี่ยนทนาย คงจะไลฟ์สดกันต้นตระกูลอีฉันด่าทอทนายกันได้สนุกปากนายใหญ่เปิดไฟเขียวแล้วนี่ ชัยพล ยังไม่ได้คุยกับทนายตั้มนะคะ แค่คุยกับทนายรัชพลทนายตั้มดูไลฟ์ของชัยพลแล้วถึงกับพูดว่าทำไมออกจากปาก มันถึงยากหนักหนา ทนายตั้มทีมทนายทุกคนเต็มที่ให้ชัยพล และชัยพลล่ะได้สัก ครึ่งตอบแทนทนายบ้างไหมซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าป้าแตนออกมาตอบแล้วค่ะ ว่าไม่เคยให้เงินทนายตั้มเลยถัดมานะครับบอกว่าสงสารป้าสงสารคุณทนายและทีมงานจะร้องไห้เพราะส่วนมากจะอยู่ในกลุ่ม มากกว่าคุยกับญาติ ความรู้สึกผูกพันเหมือนญาติมิตรเสียใจที่คุณทนายกับทีมงานต้องมาเจอ กับคนแบบนี้เศร้าใจสุดๆค่ะถัดมานะครับบอกว่า ป้าคะรู้ค่ะว่าทนายน่ะมีความเป็นมืออาชีพแต่เจ็บตัวฟรีแบบนี้อยากให้ทนายถอยจริงๆเลยค่ะถัดมานะครับบอกว่า ป้า ถอนทัพเถอะค่ะเริ่มเกลียดจุดๆๆถัดมานะครับบอกว่าเหมือนเขาไม่จริงจังอะไรเลยเลิกเลิกถัดมานะครับบอกว่า ป้าแตนออกมาตอบชัดๆเจนแล้วว่าป้ากับลุงน่ะยังไม่เคยจ่ายค่าทนายให้ทนายตั้มเลยแม้แต่ค่าที่อยู่ที่มากกอกทนายท่านก็เป็นคนจ่ายเอง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับตอนคุณซานไปขอให้ทนาย ช่วยคุณเปิดปากได้ เวลาผู้หญิงของคุณที่คุณการันตีว่าเขาหวังดีด่าทนายสาปแช่งยันต้นตระกูล คุณเปิดปากไม่ได้ชัยพลคุณยังดีพอที่เราจะอดทนทำคดีให้คุณอีกไหม คุณปล่อยให้คนเหล่านั้นด่าเมียคุณด่าครอบครัวเมียคุณ ด่าตาของลูกคุณ ที่ไปดูแล หลานทุกครั้งที่คุณไปหายอดวิวกับ YouTube ให้คนด่าน้าของลูกคุณ ที่มาดูแล ลูกคุณยามป่วยในขณะที่คุณกำลังไปงานศพแม่คนอื่น และไลฟ์สดสนุกสนานหายอดวิว คุณยังมี ค่าพอที่เราจะโดนด่าทั้งโคตรเพื่อพวกคุณ ชัยพลสมพรเรายังต้องทนขนาดไหนคะ ดิฉันต้องใช้หนี้แจ่วบองพวกคุณเท่าไหร่ บอกมาเลยจะคืนให้ทุกสลึงทุกเฟื้อง คุณเคยมีใจให้ใครไหมชัยพลสมพรถามจริงๆทนให้เขาด่าพ่อล่อแม่ได้สมพร ฉันหมดใจกับเธอ ตอนไปขอความช่วยเหลือติดต่อเขา โดยตรงได้พอเกิดเรื่องแทนที่จะให้เขาให้เกียรติเขา เคลียร์ตรงๆกลับเปิดไลฟ์ หาเงินด้วยเคลียร์ไปขำไปคุณหมิ่นเกียรติทนายขนาดนี้ ยังจะอยากให้ทนายช่วยคุณไหมชัยพล ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับได้แคปภาพนะครับ ที่เป็นการคุยไลน์นะครับ กับบุคคลปริศนานะครับซึ่งมีการพูดคุยดังนี้สวัสดีครับ ผมอยากให้ทนายเข้ามาช่วยครับ ผมจะติดต่อท่านทนายทางไหนครับ ซึ่ง อีกคนหนึ่งก็ตอบว่าเรื่องอะไรครับหลังจากนั้นก็เป็นการ โทรคุยกันนะครับในไลน์ ซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าคนเราถ้าหมดใจฝืนไป มันก็สุดทนค่ะป้า อยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมทนายทุกท่านค่ะถัดมานะครับบอกว่าชัยพลรู้ว่าทนายตั้มโดนโจมตีเรื่องอะไรแต่พอมีคนถามเพื่อยืนยันบอกให้เขา ไปถามทนายตั้มเอง แค่พูดความจริงออกมาตรงๆมันยากตรงไหนความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ไลฟ์ทนายรัชพล ที่วิดีโอคอลกับทนายตั้ม เมื่อครู่นั้นลบไปแล้วแต่ฉันขอหยิบยกมาพูดถึงเพื่อความกระจ่างใจทุกๆคนสืบเนื่องคลิปที่มี พระคุณเจ้าเทศนาธรรมเรื่องตีงูตีทนาย และพูดถึงความในใจของชัยพลต่อการเปลี่ยนทนาย และเรื่องอยากเพิ่มที่ปรึกษารวมทั้งการพูดถึงค่าทนายทำนองว่าไม่มีของฟรีในโลก เลยทำให้ทนายตั้ม ต้องการคำตอบจากชัยพลถึงเรื่องนี้ว่าไปเล่าอะไรยังไง พระคุณเจ้า ถึง ออกมาบอกว่าไม่มีของฟรีในโลก อีกทั้ง ทนายตั้ม ยังไถ่ถามอีกว่าข่าวลือ เสียหายเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องคนใส่ร้ายป้ายสีทนาย ที่มาจากยูทูบเบอร์รอบกายรอบนอก บางช่องของชัยพล ใจคอจะเงียบปล่อยให้ทางกลุ่ม เอฟ ซี ทางตัวป้าเองต้องคอยแก้ต่างให้หรือ ทั้งที่เรื่องใส่ร้าย หลายเรื่อง เกี่ยวโดยตรงกับตัวชัยพลเช่นข่าวลือที่ว่าทนายหัวหมอให้ชัยพลโอนเงินค่าทนายเข้าบัญชีส่วนตัว อีกทางหนึ่งเรื่องใส่ร้ายแบบนี้ชัยพลสมควรนิ่งเฉยงั้นหรือ อันหนึ่งที่ทนายตั้มไม่ค่อยชอบใจนัก คือที่การที่มีคนนอก แถมยังมีเครื่องแบบสงฆ์มาวิพากษ์วิจารณ์วิชาชีพทนายแบบนี้ จึงได้ตั้งคำถามกับชัยพลให้ไขข้อข้องใจเพราะเป็นทนายกับลูกความ กัน ถ้ามีความลับต่อกันแบบนี้ ไปเปิดใจอะไรแบบนี้ คงเห็นทีจะทำงานร่วมกันลำบาก อีฉัน หยอดความคิดเห็นส่วนตัวเติมท้ายหรือกระแสเปลี่ยนทนายจะเป็นจริงตอนนี้แหละ ตอนที่ทนายตั้มตั้งคำถามตรงๆ ใครมีอะไรจะถามถามได้นะคะดิฉันตอบแทนทนายตั้มได้ได้รับอนุญาตมาแล้วความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับน้าแต่น่ารักพาแม่ไปเที่ยวเมาะเมาะแม่แมะเป็นลูกที่คิดถึงแม่ตัวเองก่อนแม่คนอื่นถือเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับได้แคปภาพนะครับเป็น วิดีโอจากช่องน้าแต่ที่มีชื่อว่าพายายมาเที่ยวนะครับจากช่องน้าแต่บ้านกกอก หนูนาฟาร์ม วี ไอ พี ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าจริงค่ะป้าดูดูแล้วเหมือนเขาไม่ค่อยจะปกติแต่เรื่องความรักที่มีต่อบุพการีทั้งสองต้องยกย่องเป็นตัวอย่างที่ดีจริงๆนะคะป้าถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะป้าน้าแต่ดูแลพ่อแม่ดีค่ะ และชอบหยอกล้อตาชาญให้มีความสุข ได้หัวเราะถัดมานะครับบอกว่าผมนี่รักป้าตรงเนี้ยร้ายกาจจริงๆฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่า มงเท่งมงมงเท่งมง ถัดมานะครับบอกว่ามันมีประเด็นนายใหญ่มาอีกแล้ว YouTube Move on หลายช่องเลยน้าแต่จะต้องยอมไหมนะกกอกในความมืดมิดถัดมานะครับบอกว่า น้าแต่เป็นนกเสรี เป็นคันเร่ง ยิ่งเหยียบ ยิ่งกด ยิ่งขึ้น ยิ่งเร่งแรง ถัดมานะครับบอกว่า รักคุณบูหลันที่สุดกับคำตอบนี้ค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า รักพ่อแม่ของเราก่อนพ่อแม่คนอื่น สั้นๆ แต่คือทุกสิ่งที่ลูกควรทำ ถัดมานะครับบอกว่าชีวิตมันสั้น อยู่ไม่ถึงร้อยปี ใครเป็นลูกที่ได้อยู่ดูแลเอาใจใส่ พ่อแม่ถือว่ามีบุญที่จะได้ตอบแทน พระคุณในชาตินี้ พาพ่อแม่ไปเที่ยว เมื่อท่านยังมีแรงเดิน หูได้ยินสายตามองเห็น ใจรับรู้ ดีกว่าทำบุญไปให้เมื่อจากไปไม่มีวันกลับ